สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้มีข้อมูลข่าวสารจากเรดาร์บาวดอกคูณนะครับผมเพิ่นโพสต์สองวันที่แล้วนะครับ แต่ลุงหลอดเอ่อฮอกก็เห็นนะครับผมขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟหนึ่งล้านกับ สิบสามแสน แบบเต็มรูปแบบที่บ้านศรีสุขตำบลศรีสุขอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ ยี่สิบเก้า แห่นะครับเป็นวันแห่นะครับวันที่ สามสิบ จุดฟรีทุกที่ยืน พร้อมชมหมอลำหมอลำซิ่งนะครับทั้งวันฟรีตลอดงานพ่อค้าแม่ขายติดต่อตีล่มเช่านะครับผมอ่ะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจบั้งไฟล้านมีหนึ่งบั้งไฟแสนสิบสามบั้งเก่งเจริญเปิดหัวนะครับบั้งไฟจุดถวายบั้งแรกเก่งเจริญนะครับผมมื้อนี้ก็วันที่สามสิบนะครับไปให้ได้นะครับผมอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับบ้านศรีสุขงานประเพณีบุญบั้งไฟฟรีทุกที่ยืนแต่ว่ามีข้อมูลว่าติดบัตรทำบุญร่วมกันนะครับแล้วแต่จิตศรัทธาครับยี่สิบ สามสิบ สี่สิบแล้วแต่นะครับผมอ่ะก็ไปให้กำลังแรงใจกันนะครับคันผู้ใดมีข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมก็แจ้งลุงหลอดนะครับส่วนรายการของไฟลุงหลอดหาแล้วบ่เห็นนะครับบ่มีก็เลยลงให้แค่แจ้งพี่แจ้งน้องให้ผู้ใดอยู่ไกลก็ลองไปเบิ่งกันนะครับบ้านศรีสุขตำบลศรีสุขอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้มานเบิ่งบั้งไฟด้วยความสุขนะครับผมเดินทางปลอดภัยสู่ผู้สู่คนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับส่วนกรรมการกนาสิเป็นเรดาร์บาวดอกคูณนะครับผม